ยินดีต้อนรับกลับสู่ไทยออโต้การาจปี สองพันยี่สิบห้า กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ระดับโลก เมื่อจีนได้เผยโฉมขีปนาวุธยุทธศาสตร์รุ่นใหม่ที่นักวิเคราะห์หลายฝ่ายบอกตรงกันว่า เป็นขีปนาวุธที่จะเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของเกมไปตลอดกาล สิ่งที่ทำให้โลกต้องจับตามองคือเทคโนโลยีที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน รวมไปถึงพลังทำลายล้างและความแม่นยำที่ไม่มีใครกล้าประมาท โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาประเทศที่มักจะอยู่ในสถานะคู่แข่งโดยตรงของจีนในเกือบทุกสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการทูตหรือแม้แต่ด้านการทหาร ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบโดยวิศวกรทหารของจีนภายใต้โครงการลับมานานหลายปี จุดประสงค์ไม่ใช่เพียงการสร้างขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุด แต่ยังต้องการให้เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถทำหน้าที่ทั้งการป้องปรามและการโจมตีเชิงรุกในเวลาเดียวกัน ภายนอกของมันถูกออกแบบอย่างประณีต ตัวโครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตที่ทนความร้อนได้สูงและมีน้ำหนักเบา ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่าและเจาะทะลุระบบป้องกันขีปนาวุธที่ล้ำหน้าที่สุดในโลกได้ เมื่อมองจากภายนอกขีปนาวุธรุ่นนี้มีรูปร่างเพรียวบางแต่แข็งแรง สัดส่วนถูกคำนวณอย่างแม่นยำเพื่อลดแรงต้านอากาศในขณะเดินทางด้วยความเร็วสูงมาก ส่วนหัวของขีปนาวุธถูกติดตั้งระบบนำวิถีขั้นสูงที่ผสมผสานทั้ง จี พี เอส ของจีนเองระบบนำทางด้วยดวงดาวและเรดาร์ตรวจจับที่สามารถปรับเส้นทางได้เองแม้จะถูกก่อกวนด้วยอุปกรณ์รบกวนสัญญาณจากศัตรู สิ่งนี้ทำให้มันมีความแม่นยำระดับที่สามารถโจมตีเป้าหมายเล็กๆได้แม้จะอยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ในด้านสมรรถนะการทำงานขีปนาวุธนี้ถูกออกแบบให้มีพิสัยการยิงที่ยาวมาก สามารถครอบคลุมได้เกือบทุกพื้นที่ในโลกจากฐานยิงที่ตั้งอยู่ในจีน ความเร็วสูงสุดสามารถทะลุระดับแมทยี่สิบ ซึ่งเท่ากับว่าสามารถเดินทางจากจีนไปยังเป้าหมายในสหรัฐอเมริกา ภายในเวลาไม่กี่สิบนาทีนี่คือสิ่งที่ทำให้สหรัฐอเมริการู้สึกหวั่นเกรงที่สุดเพราะมันแทบจะไม่เปิดโอกาสให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของอเมริกามีเวลาตอบสนอง เมื่อมองเข้าไปในรายละเอียดภายใน โครงสร้างภายในของขีปนาวุธเต็มไปด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นห้องบรรจุเชื้อเพลิงแบบผสมที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการเพิ่มแรงขับและลดการปล่อยควัน ทำให้แทบไม่สามารถถูกตรวจจับได้ด้วยดาวเทียมในระยะต้นขององค์การยิง ภายในยังมีระบบระบายความร้อนที่ซับซ้อนมาก ซึ่งออกแบบมาเพื่อทนต่ออุณหภูมิความร้อนสูงมหาศาลที่เกิดขึ้นเมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงหลายเท่า ส่วนที่ทำให้โลกจับตามากที่สุดคือหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งอยู่ ขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้สามารถบรรทุกหัวรบได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแบบเดี่ยวที่มีอานุภาพสูง หรือหัวรบแบบ เอ็ม ไอ อาร์ วี ที่สามารถแยกตัวออกไปโจมตีเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามแทบจะไร้ประโยชน์ เพราะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะต้องหยุดหัวรบตัวไหนก่อน นักวิเคราะห์เชื่อว่าระบบนำวิถีของมันยังมีความสามารถในการหลบหลีกกลางอากาศ โดยใช้การเคลื่อนไหวแบบไม่เป็นเส้นตรง ทำให้เรดาร์ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถคาดคะเนเส้นทางได้อย่างแม่นยำ เมื่อรวมเข้ากับความเร็วที่สูงมาก จึงแทบเป็นไปไม่ได้ที่ระบบต่อต้านขีปนาวุธที่ดีที่สุดในปัจจุบันจะสามารถหยุดยั้งมันได้ ราคาของขีปนาวุธรุ่นนี้แม้จะไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากข้อมูลของแหล่งข่าววงในคาดว่า ราคาต่อหนึ่งลูกอาจสูงถึงหลายพันล้านหยวน อย่างไรก็ตามจีนมองว่าการลงทุนนี้คุ้มค่าเพราะมันคือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ประเทศมีสถานะทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในเอเชีย และยังสามารถต่อกรกับมหาอำนาจตะวันตกได้อย่างเท่าเทียม ในด้านจิตวิทยาการทหารขีปนาวุธนี้ยังทำหน้าที่เป็นอาวุธเชิงป้องปรามที่ทรงพลังที่สุด เพราะเพียงแค่การมีอยู่ของมันก็ทำให้ศัตรูต้องคิดทบทวนหลายครั้งก่อนจะลงมือโจมตีจีน ไม่ใช่เพียงเพราะความรุนแรงในการทำลายล้าง แต่เพราะความไม่แน่นอนว่าระบบป้องกันใดๆจะสามารถหยุดมันได้หรือไม่ สิ่งที่หลายประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา กังวลมากที่สุดคือความสามารถของจีนในการผลิตขีปนาวุธรุ่นนี้ในจำนวนมาก หากจีนสามารถสร้างสายการผลิตที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ก็อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ระดับโลก เพราะมันจะทำให้สมดุลทางอำนาจทางทหารที่สหรัฐอเมริกา เคยครองอยู่ลดลงอย่างมหาศาล นอกจากสมรรถนะที่ทรงพลังแล้วยังมีรายงานว่าจีนได้พัฒนาระบบควบคุมและการยิงที่ทันสมัย สามารถสั่งงานจากศูนย์บัญชาการหลักในเวลาไม่กี่วินาที และใช้ระบบสื่อสารที่มีการเข้ารหัสขั้นสูงที่ไม่สามารถถูกเจาะได้ง่ายๆ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถสกัดกั้นคำสั่งหรือแทรกแซงระบบควบคุมของมันได้ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือแม้จะเป็นขีปนาวุธที่ทรงพลัง แต่จีนกลับโฆษณาว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อรักษาสันติภาพและสร้างสมดุล ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะใช้โจมตีเป็นอันดับแรก แต่เพื่อป้องปรามและทำให้ประเทศอื่นไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำสงครามกับจีน อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายก็มองว่านี่คือการสร้างข้ออ้างทางการเมืองมากกว่าจะเป็นความจริง เพราะในเชิงยุทธศาสตร์แล้วอาวุธประเภทนี้ไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่พร้อมรบตลอดเวลา ผลกระทบทางเศรษฐกิจก็ไม่เล็กน้อย เพราะเมื่อข่าวการเปิดตัวขีปนาวุธนี้เผยแพร่ออกไป ตลาดการเงินและการลงทุนทั่วโลกต่างสั่นสะเทือน นักลงทุนเริ่มกังวลว่าการแข่งขันทางทหารระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา อาจลุกลามจนกลายเป็นสงครามเย็นครั้งใหม่ และสิ่งนี้อาจทำให้เศรษฐกิจโลกเข้าสู่ความไม่แน่นอนมากยิ่งขึ้น สรุปแล้วขีปนาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ของจีนปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจโลก ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ถูกซ่อนอยู่ภายในมันคือสิ่งที่ทำให้สหรัฐอเมริกา และประเทศตะวันตกไม่อาจมองข้ามได้ นี่คือการประกาศว่าจีนพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในสนามรบแห่งอนาคต และโลกทั้งโลกคงต้องเฝ้าดูว่าขีปนาวุธนี้จะถูกใช้เพื่อสร้างสันติภาพ หรือจะกลายเป็นชนวนที่จุดไฟสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ